วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังหอศิลป์ทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงเปิดนิทรรศการ Space Age เสืออวกาศ โครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยหอศิลป์ทิพย์พิมาน เพื่อจัดแสดงพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือชุดใหม่ จำนวน ห้าสิบเอ็ด ภาพ และได้รับพระราชทานชื่อนิทรรศการว่า Space Age เสืออวกาศ เนื่องจากภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือชุดใหม่นี้ แสดงถึงความทรงพลังและความเป็นผู้นำของเสือ ภาพวาดฝีพระหัตถ์บางภาพมีสีสันที่หลากหลายตามจินตนาการ พื้นหลังหรือ background เป็นห้วงอวกาศ มีทั้งทางช้างเผือก กาแล็กซี่ และ planet นอกจากนี้ยังมีผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์ต่างๆ จัดแสดงกว่า สองร้อย ผลงาน อาทิ ประติมากรรมเสือร้องไห้ ภาพวาดฝีพระหัตถ์และผลงานขยายจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดเสือชุดแรก ภาพวาดฝีพระหัตถ์และผลงานขยายจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดเสือกับธรรมชาติ และภาพปักครอสติส ผลงานเลโก้และกู่เจิง สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการชุด Space Age เสืออวกาศ ได้ที่หอศิลป์ทิพย์พิมาน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ มีค่าเข้าชม ห้าสิบ บาทต่อคน โดยอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ไม่เสียค่าเข้าชม สอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ ห้า หก สอง สี่ เก้า หรือ เฟซบุ๊ก หอศิลป์ทิพย์พิมาน